มาแล้วครับพี่เฟดเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับเลเซอร์วัดระดับนะพี่นะตัวนี้ยี่ห้อนิวโบดิปตัวนี้จ8แปนท้นะพี่นะมีตั้งแต่สีเขียวและสีแดงพี่ตัวสีเขียวนี้ราคาอยู่ที่2,500บาทนะพี่นะส่วนตัวสีแดงนี้ราคาอยู่ที่1,800บาทนะพี่นะตัวสีเขียวนี้สามารถใช้งานกลางวันได้พี่ ตัวนี้ใช้เฉพาะงานภายในนะพี่นะตัวสีแดงขาของตัวสีเขียวนี้สูงอยู่ที่ร้อยหกสิบเซนนะพี่นะตัวนี้สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเซนครับผมตัวนี้ขาความความสูงนะพี่นะเราก็แถมแว่นสีเขียวแถมแว่นตัวนี้เกิดทถานหมดนะพี่นะอันนี้ถานตัวนี้อยู่ี้พิธีผ่านใหญ่พี่การใช้งานกับเปิดตัวนี้พี่เปิดตัวนี้พี่ดูอันนี้ตัวสีเขียวพี่นะ ถามจะบอกว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เราจะบอกอยู่ตรงนี้นะพี่นะตัวนี้เป็นตัวสีเขียวครับผมตัวนี้แค่สัมผัสสัมผัสนะพี่ตัวนี้สัมผัสอย่างเดียวพี่อ่าอันนี้ตัวสีเขียวพี่นะส่วนตัวสีแดงครับพี่ก็มีที่ชาร์จเรียบร้อยพี่ตัวนี้เราให้ตัวชาร์จด้วยครับผมชาร์จตรงนี้พี่นะเปิดฐามหมดใส่ฐามอยู่ตัวนี้พี่เดี๋ยเปิดตัวสีแดงดูพี่นะอันนี้ตัวสีแดงพี่นะ ปมสูงก็อยู่ที่ร้อยสามสิบเซนนะพี่นะตัวนี้สัมผัดตรงนี้นะพี่นะเรมีที่กดที่กดจะกดขึ้นกดลงได้หมดพี่ตัวนี้ดูครับอันนี้ตัวสีแดงครับผมอันนี้ตัวสีเขียวนะพี่นะตัวสีเขียวราคาสองพันห้าร้อยบาทตัวสีแดงราคาอยู่ที่พันแปดอันนี้คือกระเป๋าที่ใส่ตัวนี้นะพี่นะมีกระเป๋าให้เรียบร้อยครับผมเหมือนกันครับผมตัวนี้ก็มีที่ชาร์จให้เรียบร้อยที่ราชาร์จแล้วทาหมดแล้วก็ ตรงนี้พี่นะมีรูอยู่ครับผมอ่ะมาดูเลยผมจะใส่ขาให้ดูนะพี่นะความสูงขนาดไหนเ๋ยผมจะเปิดให้ดูนะพี่นะอันนี้เป็นของตัวสีเขียวจะบอกผ่านเหลือเท่าไหร่เขาจะบอกพี่ตัวนี้ตัวสีเขียวพี่นะอันนี้คือตัวสีเขียวครับผมขาปิดเปิดตรงนี้พี่ที่ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ครับผมดูไฟแรงมากพี่ดูสุดยอดมากเลยพี่มาดูตัวสีแดงกันี่นะ ตัวสีแดงก็เปิดตรงนี้พี่ดูอยู่ตรงนี้ครับที่ปิดเปิดพี่นะความใส่ตรงนี้พี่อันนี้ที่ชัดนะพี่นะเอาสายชาัดยัดเข้าตรงนี้ก็ชัดไฟได้เลยพี่อันนี้ผมจะใส่ขาให้ดูว่าคมสูงของมันนะพี่นะดูตัวสีเขียวนะพี่นะตัวนี้ขาตัวสีเขียวจะสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบพี่ตัวนี้นะครับอันนี้ตัวสีแดงพี่ ตัวสีแดงขายสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบพี่จะสูงกว่ากันเยอะเหมือนกันนะพี่นะมาดูไฟของสีเขียวจะสวยมากพี่ดูเส้นใหญ่มากพี่ดูยิงไปโน่นนะครับผมเดี๋ยวมาดูไฟสีแดงดูนะพี่นะอันนี้ตัวสีเขียวนะพี่นะดูครับนี้ตัวสีแดงครับผม,มสีแดงครับ นี่ตัวสีแดงนะพี่นะ,ะยิงหอกไร้ครับผมอ่านี้ไฟสีแดงนะพี่นะดูครับนี้ไฟสีเขียวคผมยิงสันโน่นพี่ดูราคาก็สีเขียวราคาอยู่ที่2,500บาทนะพี่นะส่วนสีแดงราคาอยู่ที่1,800งพันด้บาทครับผมเรามาดูกันให้จะจะงเนนที่ว่าพี่ดู สามารถปรับไฟนะพี่ดูอ่าสัมผัสนะพี่นะดูใช้สัมผัสกับผมตัวนี้สุดยอดมากพี่ฐานจะบอกว่าเหลือกี่เปอร์เซนต์กี่เปอร์เซ็นต์จะบอกับนะพี่ตัวสีเขียวนะพี่นะสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยพี่โอเคครับสวัสดีครับ